กลางดึกคืนหนึ่ง สมหมายเดินโซเซกลับบ้านหลังจากไปสังสรรค์ฉลองวันเกิดกับเพื่อน เขาเลือกไม่ขับรถเพราะรู้ตัวว่าเมา ถึงจะต้องเดินไกลผ่านทางเปลี่ยวก็ยังรู้สึกอุ่นใจกว่า อากาศกลางคืนเย็นจัด แต่สิ่งที่ทำให้เขาตัวสั่นไม่ใช่ลมหนาวมันคือลำไส้ที่เริ่มประท้วงอย่างหนัก หลังจากเจอกับอาหารแปลกๆหลายเมนูโดยเฉพาะลาบเลือดจานใหญ่ที่เขากินเยอะจนเกินความจำเป็น
โอ้ย ปวดท้องชะมัดโอ้ยไม่น่าโซยจนเยอะขนาดนั้นเลย งั้นคงต้องปล่อยที่ดงหญ้าซะแล้วละมั้งเนี่ย แล้วไอ้พวกงูเล็ก มันจะหันมาฉกงูใหญ่ของเราไหมเนี่ย เสียวจริงๆเลย
สมหมายหยุดเดิน พยายามหาทำเลดีๆที่พอจะพึ่งพาธรรมชาติได้ ในยามคับขัน แต่ยังไม่ทันได้ตัดสินใจ เขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่าง ที่ทำให้ชะงัก มันเป็นห้องน้ำปูนหลังเล็กๆอยู่ริมทาง ดูใหม่และสะอาดเกินกว่าจะเชื่อว่าอยู่ในป่าแบบนี้ ผนังสีซีเมนต์เรียบ มีไฟติดไว้เหนือประตูส่องสว่างเบาๆ
โอ้โหคุณพระคุณเจ้าช่วย ตรงนี้เขาทำห้องน้ำมาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ถึงปกติจะไม่ได้คาดหวังกับท้องถิ่นบ้านเราก็เถอะ แต่ ทำดีแบบนี้ก็ต้องชื่นชมนะเนี่ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้โหมาแล้วข้าศึกบุกโจมตี จะราดแล้วแล้วกูจะมายืนพูดอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยทำเป็นพระเอกหนังไทยไปได้ เฮ้ยเข้าไปปล่อยของเลยดีกว่า
ข้างในห้องน้ำปูนเรียบเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง สมหมายกวาดตามองรอบๆแบบพอมีสติ ห้องสะอาดผิดคาดผนังไม่มีคราบอะไร เพียงแค่บรรยากาศมันอึมครึมและชวนให้หวาดระแวง แต่เขาไม่มีเวลาคิดมาก เพราะความปวดบิด มันไล่จี้ขึ้นมาถึงลิ้นปี่แล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเว้ย เฮ้ย จะไปขับถ่ายตรงไหน ก็คงต้องเลือกเอา ก็ก้นของเรา มันจะอึของใครก็ของมันสิวะ เออ เฮ้ย มายังไงถั่วดำข้าวเหนียวเปียกกินเมื่อเช้าโอ้ย โอ้ย ฮะ นี่พวกข้าศึกเข้ามาตีหน้าด่านหนักกว่าเดิมอีกเหรอ สงสัยมากันเยอะออกมาเลยออกมาให้หมด ออกหมดแล้วจริงๆเฮ้ย ค่อยโล่งขึ้นหน่อย เอ้ย
แต่ความสุขของสมหมายก็อยู่ได้ไม่นานนัก เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง อุณหภูมิในโถส้วมมันเย็นขึ้นมากผิดปกติ จนบั้นท้ายของเขาสัมผัสได้
เอ๊ ทำไมที่ก้นมันรู้สึกเย็นๆวาบๆวะ
สมหมายที่รู้สึกผิดปกติก็รีบลุกขึ้นแต่ยังไม่ทันได้ตรวจสอบ ศีรษะของชายคนหนึ่งก็โผล่พรวดขึ้นมาจากในโถส้วม ปากฉีกยิ้มกว้างผิดธรรมชาติจนถึงข้างแก้ม ผีหัวส้วมจ้องสมหมายแล้วเอ่ยคำแรกด้วยเสียงแหบพร่า
อย่าลืมลาดขี้ก่อนจะหนีไปนะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผี ผี ผีหัวส้วม ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยทีช่วยหลายๆทีก็ได้
เวลาล่วงเลยผ่านไป ในหมู่บ้านดินแดนสนธยา ช่วงหลังมานี้มีข่าวลือเกี่ยวกับผีหัวส้วม แพร่กระจายกันไปทั่ว ชาวบ้านหลายคนต่างก็เจอกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกี่ยวกับส้วมปริศนากลางป่าในยามค่ำคืน เมื่อคืนนี้ ขากลับหลังจากไปส่งผู้โดยสาร ข้าปวดท้องมาตลอดทางเลยอะ แล้วพอถึงจุดที่เขาลือๆกัน ข้าก็เจอห้องน้ำอยู่กลางพงหญ้า
เฮ้ย แล้วไงต่อ เอ็งได้เข้าไปหรือเปล่า
ก็เข้าไปอะสิ ตอนนั้นมันกลั้นไม่ไหว พอเข้าไปปล่อย ก็ไม่มีอะไร แต่ตอนออกมานี่สิ เจอผีเหรอ
ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเกาะอยู่ข้างฝา
โอ้ยไอ้เวรกูนึกว่าเจอผี
เล่าดีๆสิ มาเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ ข้าตั้งใจฟังอยู่เนี่ย
ก็โทษทีแหม ก็ไอ้อ้วนมันชงมาสหวานเจี๊ยบ จะไม่ให้ตอบสนองได้ยังไง ทีเนี้ยพอข้าจะออกจากห้องน้ำประตูมันเปิดไม่ออกดันยังไงก็ไม่ออกสักที
แสดงว่าตุ๊กแกมันขวางอีกฝั่งเอาไว้มันเลยดันไม่ออก
เอ้ยแต่นั่นแหละ พอข้าถูกขังสักพัก ก็มีหัวโผล่ออกมาจากโถส้วม มันบอกว่า ให้ราดส้วมก่อนถึงจะออกไปได้
ผีอนามัยหรือไงวะ แต่เองก็ควรราดส้วมทุกครั้งหลังเข้าห้องน้ำนั่นละถูกแล้ว
เออจะว่าไปหลานชายข้าก็เจอมาเหมือนกัน มันเข้าไปกะจะสร้างผลงานศิลปะบนฝาผนังสักหน่อย แต่ไอ้ผีหัวส้วมก็โผล่ออกมาด่ามันจนหนีแทบไม่ทัน พอตอนเช้ามันก็พาเพื่อนกลับไปเช็คดูปรากฏว่าไอ้ห้องน้ำนั้นมันหายไปแล้วอ่ะ เหลือแค่พงหญ้ารกๆ
โอ้ยน่ากลัวจริงๆเว้ย ยิ่งตอนที่ข้านะอยู่ในนั้นกว่าจะออกมาได้ ต้องทำใจฝืนราดน้ำทั้งที่มีหัวไอ้นั่นโผล่อยู่ สยองชะมัด
โอ้ย ก็ระมัดระวังไม่ให้คนรู้จักเผลอไปเข้าส้วมนั่นก็แล้วกัน
หลังจากที่สมหมายได้เผชิญกับประสบการณ์สยองขวัญ รวมถึงคำล่ำลือของชาวบ้านที่กระจายออกไป เขาก็ตัดสินใจไปที่ตำหนักของชายผู้เดียว ในหมู่บ้าน ที่ขึ้นชื่อเรื่องการปราบผีได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นผีกินหัว ผีไร้หัว ผีกระโดดใส่หัว หรือแม้แต่ผีขย่ำหัวก็ไม่เว้น ซึ่งชายคนนั้นก็คือ หมอคางดำ
มาแต่ห่วงวันเลยนะสมหมาย แล้วทำไมยูถึงทำนามันคนขี้ไม่ออกอย่างนั้นล่ะ
โอ้อาจารย์ก็เมื่อ3 วันก่อนนะสิ ฉันไปเจอผีหัวส้วมมา เฮ้ย และทีเนี้ยนะทุกครั้งเวลาจะเข้าห้องน้ำผมก็นั่งนานๆไม่ได้เลย ระแวง
โธ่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 ก็นึกว่าอะไรก็แค่ไอผีหัวส้วมที่ช่วงนี้คนกำลังเฮออยู่นี่เอง ไอ้จะบอกให้นะ มันก็แค่ผีติดทีที่ไปไหนไม่ได้แค่ไม่เข้าไปยุ่งก็ไม่มีอะไรแล้ว
แต่อาจารย์มันไม่สบายใจนะพอรู้ว่ามันยังอยู่ มันก็ไม่สบายใจอ่ะ ถ้าวันดีคืนดี มันสั่งสมอิทธิฤทธิ์โผล่มาได้ทุกส้วมทำไงอ่ะ และอีกอย่างถ้าอาจารย์ไม่ไปปลดปล่อยมัน แล้วใครจะทำ นอกจากตัวจะดำแล้วใจอาจารย์ก็ยังจะดำอีก
ตามพอมึงสิสมหมาย ตัวเยอะไม่พอยังมาปีนเกลียวอีกนี่อายเป็นอาจารย์อยู่นะ แต่ที่ยูพูดมาก็ถูกอยู่ครึ่งหนึ่ง ไปเตรียมตัวซะ คืนนี้เราจะไปหาผีหัวส้วมกัน
คืนนั้นพระจันทร์ข้างแรม ซ่อนตัวอยู่หลังเมฆ สมหมายพาหมอคางดำ มายังจุดเดิม ที่เคยเจอห้องน้ำผีสิง ตรงโพรงหญ้ารกริมทางที่ไม่มีอะไรเลยในยามกลางวัน แต่พอถึงเวลาเที่ยงคืน ห้องน้ำปูนก็ปรากฏขึ้น มาตรงหน้าของพวกเขาทั้งสอง
นั่นไงนั่นแหละใช่เลยอาจารย์ ห้องน้ำเนี่ยที่ผมเจอดี
ใจเย็นๆสมหมาย อ้ายต้องใช้สมาธิ โอม Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม สัมภเวสีติดถีโดยเฉพาะโทคี จงปรากฏตัวต่อหน้าอายบัดเดี๋ยวนี้
หมอคางดำบริกรรมคาถา และในตอนนั้นลมก็พัดแรงประตูห้องน้ำเปิดออกเสียงดัง เผยให้เห็นโถส้วมด้านใน และศีรษะ ที่มีใบหน้าเครียดแค้น
อย่าลืมละที่ โอ้ย อ่อนหัก การโจมตีแค่นั้นมันผ่านมุกเกณฑ์ของอายไม่ได้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ ทำไมดุมันอย่างเงี้ย
วิญญาณแค้นติดทีมักจะไม่มีสติ ต้องคลายอิทธิพลด้านลบออกไปก่อน โอม บีโบรอน AI อลูมิเนียมนะโมพุทธายะ ความมืดมัน หายไปแล้ว
โหเหมือนจะได้ผลนะครับอาจารย์สุดยอด
ฮะของมันแน่อยู่แล้วอ้ายเป็นใครกันฮ่าฮ่า เอานี่เมื่อได้สติแล้วก็เล่ามาหน่อยสิว่ายูเป็นใครแล้วว่ายยูถึงมาเป็นวิญญาณติดโทส้วมอยู่แบบนี้
หลังจากถูกคลายพลังแค้นและเรียกสติกลับมาได้ผีหัวส้วมก็หยุดนิ่งอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะเริ่มเปล่งเสียงเล่าเรื่องด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย
เมื่อก่อนผมเป็นเด็กวัดชื่อบักขาม อยู่ที่วัดริมถนน ทุกคืนมักจะมีพวกเด็กแว้นเข้าไปใช้ห้องน้ำเป็นประจำ หน้าที่ของผมก็คือทำความสะอาดห้องน้ำ ทุกเช้าต้องมาตามล้างตามเก็บที่พวกมันทำเอาไว้ ถ่ายหนักก็ไม่ราดก้นบุหรี่ก็ทิ้งเกลื่อน แต่ละวันมันทั้งเหนื่อยทั้งเหม็นแต่ก็ต้องทำ ไม่อย่างนั้นพระท่านก็ต้องใช้ห้องน้ำที่ไม่สะอาด จนวันหนึ่ง ผมก็ทนไม่ไหว คืนนั้นผมซ่อนอยู่ในห้องน้ำรอดักพวกมันเพื่อตักเตือน พอพวกมันเปิดมาเจอผม ผมก็เตือนให้พวกเขาช่วยรักษาความสะอาดด้วย แต่ทว่าพวกมันกลับหัวเราะเยาะ และรุมทำร้ายผมจนเสียหลักหัวฟาดเข้ากับขอบโถส้วม หลังจากนั้นสัปเหร่อก็เข้ามาเจอศพผม ตำรวจมาแต่ก็ไม่สามารถเอาผิดใครได้ ผมไม่มีญาติ ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีใครมาร้องเรียน สุดท้ายก็ปิดคดีว่าเป็นอุบัติเหตุ
<laughs> โถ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 ส้วม
หลังจากที่ผมตาย โถส้วมอันนั้นมันก็พังพอดี และถูกเอามาทิ้งที่ตรงนี้นี่แหละ และด้วยความแค้นผมก็เลยกลายเป็นวิญญาณติดที่สิงสถิตอยู่ในโถส้วมอันนี้ งานก็ถึงเวลาแล้ว อ้ายจะจัดการให้ยูได้รับความยุติธรรมเอง ให้ยูได้หลุดพ้น และให้พวกแบดกายพวกนั้น ได้รับ consequence บ้าง
อาจารย์ผมก็ไม่ได้อยากขัดนะ แต่ทั้งผมทั้งผีฟังภาษาอังกฤษอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลย
อ้ายหมายความว่าให้พวกคนไม่ดีพวกนั้นได้รับผลกรรมไง
ก็แค่นั้น
หลังจากฟังเรื่องราวจากบักขาม หมอคางดำตัดสินใจว่า จะต้องตามหาคนที่เคยก่อกรรมเอาไว้กับเด็กวัดผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ และถ้าจะให้เรื่องถึงคนมีอำนาจ ได้เร็วที่สุดในหมู่บ้านนี้ ก็ต้องเป็นชายผู้เดียว ชายที่คนทั้งอำเภอเรียกกันว่า เบิ่มพลังยักษ์
ขอโทษที่อายมาโดยไม่ได้นัดนะพอดีมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือจากผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในหมู่บ้านนี้
อาจารย์คางดำ ไม่เจอกันหลายปีแล้วนะเนี่ย
ตั้งแต่ตอนที่อยู่ให้อายไปช่วยจัดการปอบสามแม่ครัว นั่นมันก็นานแล้วนะ
อาจารย์พูดมาเถอะ มีอะไรอยากให้ผมช่วย
เทมเพิลบอยชื่อบักขาม ถูกเด็กแว้นฆ่าตายในห้องน้ำ แล้ววิญญาณของเขาก็ติดอยู่ในท่อส้วม มันไม่ยุติธรรมเลยเบิ้มคนพวกนั้นไม่เคยได้รับผลจากสิ่งที่ทำเอาไว้
อยากให้ผมตามสืบ หรืออยากให้ผมลงมือเอง
อยู่นะทำได้ทั้งสองอย่างอยู่แล้ว แต่อายแค่ต้องการความจริง และความยุติธรรมให้กับผีเด็กคนนั้น
ไม่ได้ต้องการให้มีคนตายเพิ่ม แต่ต้องการให้มีคนรับผิดชอบ งั้นผมจะเริ่มจากทะเบียนผู้ครอบครองรถมอเตอร์ไซค์ช่วงปีนั้น แล้วเดี๋ยวก็รู้กันว่า ใครทำ หลังจากวันนั้นด้วยอิทธิพลของเบิ้ม รวมไปถึงคำให้การของผีโถส้วม เกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานของคนร้ายที่หมอคางดำได้นำมาให้ ในที่สุดเบิ้มพลังยักษ์ ก็สามารถพาตัวเด็กแว้น3 คน มาอยู่ตรงหน้าได้สำเร็จ พวกเองจำเด็กวัดชื่อบักขามได้ไหม บักขามไหนครับเพ่ เด็กที่พวกมึง เตะจนหัวฟาดโถส้วมตาย แล้วคดีถูกปิดว่าเป็นอุบัติเหตุ เพราะไม่มีหลักฐานนั่นแหละ
มันนานแล้วนะพี่ พวกผมยังเด็ก ยังไม่คิด
ขอโทษนะ พี่ฟังไม่ชัดมึงยังไม่คิด หรือมึงยังไม่รับผิดชอบ วันนี้ พี่จะให้พวกเองเลือก ข้อแรก ยอมมอบตัวกับตำรวจ และรับโทษไปซะ หรือข้อที่สอง ไปออกรายการโหนกระสือของพี่หนึ่งกันโชค แล้วให้สังคมทั้งประเทศเนี่ย ด่าพวกมึงแบบสดๆบนจอทีวี พี่ ด่าผมบนโซเชียล ที่มันลบไม่ออกเลยนะพี่
งั้น พวกผมยอมครับเพ่ เอาแบบข้อแรกเลย
ดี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  งั้นก็เรียบร้อย พวกเองพาไอ้เด็กพวกนี้ไปโรงพัก ถ้ามันตุกติก ก็โทรบอกพี่หนึ่ง ให้เอาพวกมันไปออกโหนกระสือเลย และในวันนั้นเด็กแว้นที่เคยคิดว่าความผิดฝังอยู่ใต้โถส้วม ก็ค่อยๆถูกขุดขึ้นมา สู่แสงสว่าง ด้วยพลังของคำพูดเพียงไม่กี่คำทุกคนถูกพาไปที่โรงพัก ยอมมอบตัวกับตำรวจ และถูกจับเข้าคุกไปในที่สุด ค่ำคืนสุดท้ายมาถึง หมอคางดำและสมหมาย กลับมายังจุดเดิมที่ทุกอย่างเริ่มต้น
เฮ้ยบักขาม พวกเรามาแล้วนะ มีเรื่องจะมาบอก
เสียงน้ำในโถส้วมกระเพื่อมเล็กน้อย ก่อนศีรษะซีดเซียวของผีหัวส้วม จะค่อยๆโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่มีรังสีเคียดแค้น ไม่มีแววตาอาฆาต มีเพียงแววตาสงบ
พวกเขา ได้รับผลกรรมแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว พวกมันมอบตัวกับตำรวจเรียบร้อย และจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มรูปแบบ
แล้วก็ ไม่มีใครต้องโดนลากไปออกรายการโหนกระสือด้วย
ถ้างั้น ผมก็หมดห่วงแล้วล่ะ
หมอคางดำพยักหน้า ก่อนจะเริ่มท่องคาถา ปลดปล่อยวิญญาณ
โอม Na โซเดียม Mg แมกนีเซียม Si ซิลิคอน จงปลดเปลื้องวิญญาณให้พ้นจากสวมสถิต
เมื่อบริกรรมคาถาร่างของผีโถส้วม ก็ค่อยๆกลายเป็นรูปเงาของเด็กผู้ชาย
ขอบคุณนะครับอาจารย์ ขอบคุณนะสมหมาย
หลับให้สบายนะบักขาม ถ้ามีชาติหน้า ขอให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน ไม่ต้องมาล้างขี้ให้ใครอีกแล้วนะ
เมื่อทุกอย่างสงบลง ห้องน้ำหลังนั้น ก็หายไป
จบไปอีกคดีแล้ว ไอจะได้ไปสลีปสักที
แต่คืนนี้ ผมก็ยังไม่กล้าเข้าห้องน้ำนะอาจารย์
เอองั้นอยู่กับอ่านไว้ให้ถึงเช้านะ กูดลักบอย
และแล้วเรื่องราวของผีหัวส้วม ก็จบลง อย่างสงบเรียบง่าย ทิ้งไว้เพียงตำนาน ที่คนในหมู่บ้านจะไม่มีวันลืม เช้าวันใหม่ในหมู่บ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง แม่ค้าเปิดร้านขายของเหมือนทุกวัน เด็กๆปั่นจักรยานไปโรงเรียน เสียงประกาศตามสายดังคลอเบาๆที่วัดริมถนนหลังเดิม ห้องน้ำได้รับการซ่อมแซมใหม่อย่างดี หมู่บ้านกลับมาสงบปลอดภัย ห้องน้ำทุกแห่ง สะอาดกว่าที่เคยเป็นมา และไม่มีใคร ไม่มีเลย ที่กล้าลืมลาดน้ำอีกต่อไป กับบทเรียนสำคัญที่สุดของทั้งหมด อย่าลืม ราดขี้